สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้ปลาปากมาครับ เป็นปลาน้ำของครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดส้มให้พี่น้องเบิ่งครับ
อยาก
บอกว่าเป็นสูตรง่ายพี่น้อง ก่อนอื่นก็นำปลาไปล้างทำความสะอาดดีๆครับพี่น้องล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็นำปลามาทุบเลยเด้อเวลาเฮาเฮ็ดส้มปลาจึงได้เข้าเนื้อเข้าหนังดีเด้อครับพี่น้องหลังจากเราทุบแล้วก็จะเอาไปล้างอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
ล้าง เด้อครับ ล้าง
และเฮาจะนำมาแช่น้ำเข้ามาครับพี่น้อง แช่น้ำเข้ามาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง เนื้อปลาก็จะแข็งแล้วน้ำเข้ามาก็จะเฮ็ดให้ปลานี่มีความคาวน้อยลงเด้อพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
แช่ไว้แล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกเทื่อนึงแล้วก็มาปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่กระเทียมและก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยเด้อพี่น้องข้าวเหนียวนี่แช่น้ำหน่อยนึงเด้อพี่น้อง
ข้าว
เพื่อจะให้มันแตกออกจากกัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปเลยพี่น้อง สำหรับสูตรและปริมาณคือกะกะเอาเลยพี่น้อง ให้มันเข้มๆหน่อยๆนึงเด้อ เพราะว่าเวลาปลาเป็นนั่นปลาจะได้บ่เน่าเด้อพี่น้อง ใส่เครื่องครบแล้วก็คั่นเลยพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวเข้าไปในท้องเพิ่นเลยมื้อนี้ข้อยก็จะใส่ปลาไว้ในถุงยางเด้อพี่น้อง
สำหรับ
เพื่อจะป้องกันแมงวันบ่ให้แมงวันเข้ามาขี้ใส่เนาะพี่น้อง และแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสำหรับส้มปลาน้ำของของเฮามื้อนี้ ถ้าอีก สองสาม วันก็ได้กินแล้วพี่น้อง และนี่คือสามวันผ่านไป อยากบอกว่าสูตรนี้แซ่บครับ ปลาหอมและก็มีรสชาติแซ่บเลยเด้อครับ ปลาส้มนี่สามารถกินดิบก็ได้ครับพี่น้อง หรือว่าไผบ่มักกินดิบก็สามารถเอาไปทอด หรือว่าเอาไปปิ้งก็แซ่บคือกันครับพี่น้อง ทอดปลาบ่อยากให้ติดหม้อก็คือต้องห่องใบตองกล้วยแบบนี้เลยเด้อครับพี่น้อง ห่องทางหน้าและก็ห่องทางหลังนำพี่น้อง สำหรับเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้พี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับพี่น้อง